หากกำลังมองหาร้านติ่มซำอร่อยอร่อยเจ๊อยากจะแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ทิมโฮวาน ร้านติ่มซำที่ได้มิชลินสตาร์จากฮ่องกง เมนูที่เจ๊อยากแนะนำสี่จตุรเทพ ถือว่าเป็น signature ของร้านซาลาเปาอบไส้หมูแดงก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งบางนุ่ม ขนมผักกาด มาไล่โกต่อมาเป็นเมนูใหม่ของร้านข้าวผัดปูซากุระอีบิโทบิโกะแพนเค้กหอยเชลล์กุ้งทอดก๋วยเตี๋ยวหลอดซากุระอีบินี้เพียงแค่เมนูเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ เพราะบนโต๊ะเจ๊ยังสั่งมาอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นฮะเก๋ากุ้ง ขนมจีบกุ้ง ผักปวยเล้งนึ่ง เกี๊ยวกุ้งทอดราดซอสวาซาบิ เผือกทอดไก่ทรงเครื่องซาลาเปาไส้คัสตาร์ดทอด ไข่มังกรลาวา ใครชอบอาหารสไตล์ฮ่องกงมาลองเลยค่ะ ร้านทิมโฮวานมี สาม สาขา คือ Terminal Twenty One อโศกชั้น สาม เดอะสตรีทรัชดา ชั้น B และไอคอนสยาม สยามทาคาชิมายะ ชั้น สี่ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สี่ ทุ่ม ไปลิ้มลองกันเลยค่ะ